สวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับพี่ FC ช่องนะโมพระเครื่องทุกท่านเลยนะครับนะรวมทั้งสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกผู้ติดตามท่านใหม่ๆทุกท่านเช่นกันนะครับนะ อ้าวในวันนี้นะครับนะนโมก็ได้นำนะครับชุดเหรียญท้าวมหาพรหมนะครับนะรุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับนะนี่เลยนะครับกล่องตามนี้เลยนะครับนะ จัดสร้างโดยอาจารย์บอยท่าพระจันทร์นะครับนะนี่เลยนะครับ วันนี้ก็มีมาหลากหลายเนื้อนะครับนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ทำ EP พิเศษขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับมี FC ตอบรับสูงเลยช่วงนี้ยิ่งนะ ล่าสุดเลยนะครับเพื่อนๆนะแจ้งไว้เลย นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะได้บรรจุเข้าไปในงานประกวดพระเครื่องนะครับโรงเรียนในร้อยสามผ่านล่าสุดนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วกันนะครับนะก็ได้รับการตอบรับ เป็นอย่างสูงนะครับนะมีคนส่งพระประกวดเขาเยอะมากๆเลยทำให้ในกลุ่มอะไรต่างๆนานี่โอ้โห กำลัง มีกระแสขึ้นมาเลยนะครับนะ ก็หลักๆนะครับส่วนใหญ่ เลยนะครับนะของผมที่เก็บไว้เนี่ยนะครับนะเดิมทีผม จองมาแค่หนึ่งกล่องแบบนี้นะครับนะจากศูนย์โดยตรงนะครับนะหลังๆพอเห็นปุ๊บพระมีความสวยงามนะครับนะก็เลยจัดเพิ่มมาอีกนะครับกล่องหนึ่งมันมีประมาณ25เหรียญนะครับนะ25เหรียญนะครับนี่เลยนะครับ นี่เริ่มต้นแค่ตรงนี้เองเห็นพระมีความสวยงามผมก็เลยไปเก็บนะครับนะมาอีก ประมาณตอนนี้นะตอนนี้มีอยู่ประมาณ100เหรียญบวกลบนะครับนะยังไม่ได้นับเลยยังไม่ได้แกะก็มีนะครับนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็มาลงที่เคยมาลง รายการย่อยๆ แทบทุก EP เลยนะครับนะก็มีเพื่อนๆมาปิดกันวันละเหรียญ2เหรียญ3เหรียญนะครับนะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมลงในช็อตไปด้วยนะครับมีโอ้โห FC ถามกันมาเยอะเลย ก็เลยว่าตัดสินใจเอามาลงแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นกันทุกรายการเลยว่าเหรียญหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นดีกว่าขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับนะก็เหมือนเดิมนะครับสนใจรายการไหนทักเข้ามาได้เบอร์โทรก็เหมือนเดิมเลยตามนี้เลยนะครับ 0618875258 นะครับ 0618875258 นะครับนะตามนี้เลย นะครับนะเอาเบอร์โทรเนี่ย add เข้ามาได้เลยนะครับนะหรือถ้า add ไม่เข้า add ไม่ติดนี่สแกนตรงนี้นะครับแอปเขียวนะครับนะ รู้กันนะครับนะประมาณนี้เลยพูดออกอากาศไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มต้นกันนะครับแนะนำนำเสนอเพื่อนๆสมาชิกกันเลยว่ามีรายการไหนกันมาบ้างส่วนใหญ่นะครับนะ ชุดที่ผมเก็บสะสมอ่ะชอบเป็นการส่วนตัวเพราะผมนับถือพระพรหมนะครับแล้วก็ผมจะเน้นเก็บเฉพาะชุดที่สร้างจำนวนน้อยๆนั่นเองนะครับเขามีหลากหลายรายการ แต่ละรายการก็สร้างมากบ้างน้อยบ้างแต่ผมจะเน้นเก็บจำนวนน้อยๆนะครับนะบางรายการอาจจะไม่มีนะครับที่สร้างจำนวนเยอะๆผมไม่ได้เก็บเลยนะครับหรือมีเล็กน้อยนะครับติดมานิดหน่อยนะครับนะ แล้วพระชุดนี้นะครับนะแจ้งไว้เลยผมจองมาจากศูนย์โดยตรงนะครับนะนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวครับผมประกันให้ 100% ตลอดชีวิตนะครับชุดนี้ที่เช่าจากผมไปนะครับเฉพาะพระรุ่นเจ้า ท้าวมหาพรหมเจ้าสัวพันล้านนะครับเพื่อนๆผมประกันให้นะครับตลอดชีวิตเลยชุดนี้นะครับนะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมาแนะนำไปทีละรายการนะครับเหมือนค่อยๆคุยกันไปนะครับรู้สึกแปลกๆดีนะครับเพราะว่าเราไม่คุ้นชินกับพระทั่วไปนะครับ <laughs> ไม่เหมือนพระธรรมดาทั่วๆไปนะครับนะ รายการท็อปสุดของผมอะ ที่ผมจองมานะครับก็จะเป็นเนื้อเงินนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ในกล่องจะมีเนื้อเงินมา1เหรียญนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยเป็นเนื้อเงินลงยา นะครับ พื้นสีแดงขอบเขียวนะนี่เลยนะครับ อันนี้ผมโชคดีนะครับได้เลข2หลักมาเลข8เลข90นะครับ90นะครับนะนี่เลยนะครับ เล่นหากันอยู่ประมาณ 2,500 บาทขึ้นไปนะครับแล้วแต่เลขถ้าเลขเดียวๆก็แพงประมาณ 5-6 พัน 7,000 8,000 ขึ้นไปแล้วแต่นะครับนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดิมทีผมแบ่งไว้ที่ 2,500 บาทนั่นแหละแต่ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับเหรียญนี้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะหาได้อีกไหมมีแค่เหรียญเดียวด้วย หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้จริงๆนะทักเข้ามาแล้วกันนะครับมาคุยกัน นะครับ บางรายการผมบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆผมมีมาแค่1เหรียญจริงๆบางรายการนะครับนะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเก็บไว้เยอะคือผมมีหลายรายการบางรายการมีแค่1เหรียญอย่างเช่นนะครับเหรียญ ลงยา สีเหลือง ขอบแดงมั้งที่ผมบอกว่ามี1เหรียญนะครับที่ผมขอเก็บไว้ก่อนแต่มีเพื่อนๆสมาชิกที่เชียงใหม่มาขอแบ่งไป นะครับผมก็เอา ก็ต้องแบ่งนะครับนะเคาะเป็น FC ขอนะครับนะ เอาแล้วผมก็ไปลงในช็อต รู้ไหมครับถามมาอีกประมาณโอ้โห 7-8 ท่านมั้งถ้าจำไม่ผิดยันเมื่อวันเนี้ยถามอีกนะเหรียญนั้นนะแต่ผมไม่มีผมมีเหรียญเดียวจะให้มาดูเหรียญอื่นผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรส่งให้เขาดูนะก็ไหนๆก็เลยทำ EP นี้พิเศษเลยจะได้ส่งให้ดูได้ทุกรายการว่ายกตัวอย่าง นี่เลยนะครับ เหรียญนี้นะครับเนื้อ อัลปาก้านะครับลงยาสีฟ้าขอบชมพูจะได้เห็นเลยนี่ความสวยงามเป็นแบบไหนนี่นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆเลยเนาะกับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะนี่เลยจะได้แคปรูปแล้วคุยกันรู้เรื่องนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับนะ อ้าวแล้วก็ถัดมานะครับในหนึ่งลังนั้นน่ะจะมีเหรียญนี้เข้ามาด้วยนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญหล่อพรมเนื้อชนวนมวลสารบอยท่าพระจันทร์นะครับนะ แหมก็ต้องเกริ่นกันยาวอีกนะครับนะ อาจารย์บอยท่าพระจันทร์สร้างพระทั้งทีนะครับนะก็ต้องเอาให้สุด สุดสุดของสุดที่สุดในสยามประเทศเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นชนวนมวลสารนะครับมวลสารที่นำมาเป็นชนวนมวลสารเนี่ย เอาเดี๋ยวทำความเข้าใจกันก่อนนะครับนะคือพระที่อาจารย์บอยเนี่ยเอามาทำมวลสารนะครับจะรวบรวมพระเนื้อโลหะนะครับนะเอาเฉพาะเนื้อโลหะก่อนรูปหล่อเหรียญเกจิยอดนิยมคือชื่อดังของเมืองไทยเลยนะครับนะเอามารวมเอามาหลอมเป็น เขาเรียกชนวนมวลสารบอยท่าพระจันทร์นั่นเองนะครับมูลค่าหลายร้อยล้านนะครับนะแล้ว ถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่า เนื้อชนวนมวลสารเนี่ยบอยท่าพระจันทร์อย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะเอาชนวนมวลสารเนี่ย100%มาหล่อนะครับเพราะอะไรเขาถึงทำชิ้นเล็กเพราะเดี๋ยวชนวนมวลสารไม่พอนะครับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับจึงได้รับความนิยมสูงสุดนะครับนะพอๆกับเนื้อเงินนะนี่เลยนะครับ อธิบายแบบนี้คร่าวๆนะครับบางที FC อาจจะไม่เข้าใจนะครับอันนี้ผมก็ได้มาแค่ชิ้นเดียวนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณที่ 2,500 บาทนะครับนะแต่ปัจจุบันนี้หายากแล้วไม่มีแล้วผมไปหาก็ไม่เจอเลยนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ รายการท็อปสุด ที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกฟังนะครับนะได้มาแล้วนะครับนี่ท็อปสุดของผมอันนี้ผมไม่ได้มาจากที่กล่องลังลุ้นของผมนะอันนี้ผมไปประมูลแข่งกับเขามาอีกทีนึงนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับนะฝังตะกรุดทองคำแท้ๆนะครับนะเนื้อเงินแท้ๆฝังตะกรุดทองคำแท้ๆเป็นชุดทองคำนำฤกษ์นะครับนะสร้าง เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดน่าจะ99ชุด หรือ199ชุดนี่แหละประมาณนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ยังไม่แม่นเท่าไหร่นะครับนะ คือเลขเนี้ยเขาจะมี เดี๋ยวขออนุญาตให้ชมหน่อยแล้วกัน จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเขาจะเป็นคำว่านำฤกษ์ตรงนี้นะครับ เหมือนแจกชุดกรรมการเขาสร้างน้อยนะครับนะ ผมได้หมายเลข80ด้วยนะครับเลข8นะ เนี่ย ถ้าเป็นเลข1นะครับนะเลข1เลข8เลข9ประมูลกันไปที่เหรียญละ 4-5 หมื่นบาทนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะแต่ถ้าเป็นเลขธรรมดาเนี่ยนะครับประมูลกันที่อยู่ประมาณหลักหมื่นต้นๆถึงหมื่นปลายๆนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับ เพราะถ้าเป็นเนื้อทองคำไม่ไหวครับ เนื้อทองคำเลยนะ ประมูลกันไปที่ 400,000 ถึง 500,000 บาทขึ้นอยู่กับหมายเลขด้วยนะครับเพื่อนๆนะแล้วเนื้อเงินน่ะนะครับเนื้อเงินฝังตะกรุดทองเนี่ยศักดิ์ศรีเป็นรองเนื้อทองคำอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็จะมีอีกชุดนึงจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองนะ ซึ่งล่าสุดนะครับนะความนิยมของที่ผมทำไมผมต้องประมูลเหรียญนี้มาเพราะอะไรอ่ะ ล่าสุดความนิยมเหรียญเนื้อเงินเนี่ยนะครับนะฝังตะกรุดทองคำเนี่ยนะครับประมูลแซงหน้ากากทองคำไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะราคาสูงกว่านะครับทุกคนต่างก็เสาะแสวงหารุ่นนี้กันอยู่นะครับถ้าไม่ได้ทองคำก็คือรุ่นนี้เลยลองมาก็คือรุ่นนี้เลยนะครับนะ นี่นะครับแล้วบังเอิญผมได้หมายเลข80ด้วยนะครับก็เลยเอามาหวังจะเอามาบูชาด้วยนะครับเรื่องของเรื่องนะก็ประมาณนี้นะครับเอามาลงให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมกันด้วยนะครับนะ แล้วก็ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่า มีสีอะไรรายการไหนบ้างนะครับท็อปสุดก็น่าจะเป็นสีนี้นะครับนะในบรรดาเหรียญลงยาทั้งหมดนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อฝาบาทลงยาส้มขอบน้ำเงินนะครับนะ เหรียญนี้เป็น เหรียญที่ใกล้เคียงกับเนื้อทองคำหน้ากากทองมากที่สุดนะครับนะเพราะอะไรเหมือนเปียบเลย เนี่ย ทองคำลงยาแดงขอบน้ำเงินนะครับหน้ากากทองเหมือนกันเลยนะครับนะซึ่งปัจจุบันราคา 4-5 แสนเราไม่ไหวแล้วก็แบบเนี้ยบูชาแทนได้ใกล้เคียงนะครับนะนี่แยกแทบไม่ออกและที่จริงและที่สำคัญเขามีความสวยงามมากๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นนะครับนะ อันนี้จะเป็น เนื้อสำริดซาตินลงยาแดงขอบน้ำเงินนะครับ นี่เขาจะมีหลากหลายเนื้อนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ บางรายการผมก็ได้มา2เหรียญ3เหรียญบางรายการก็ไม่มีแล้วนะครับนะบอกไว้เลยนะครับไม่มีแล้วบางรายการของผมนะ แล้วก็จะเป็นสีนี้ที่เป็นสีที่ผมชื่นชอบเลยนะครับนะนี่ เป็นลงเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาสีฟ้าขอบชมพูนะครับสวยมากองค์จริงนะครับนะ นี่ เลยนะครับ พี่ที่ผมไปแบ่งปันเขามานะครับนะเขาแกะทีนึงเป็น10 10ลังครับเขาลงทุนโอ้โหหลายแสนนะครับนะ ก็จะมีเนื้อพวกเนี้ยเขาบอกว่า10ลังลังละ100ประมาณ 1,000 เหรียญน่ะเขาจะได้ลงยาแบบเนี้ย บางรายการได้มาแค่2เหรียญ อย่างนี้ผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้มา4เหรียญมั้งเขาบอกผมนะครับผมก็เอามาหมดเลยนะครับนะบางรายการก็มีเป็น10เหรียญก็มีนะครับแต่อันนี้ได้มา4เหรียญผมเก็บมาหมดเลยผมยังเสียดายเหรียญเนื้อลงยาสีเหลืองขอบแดงนะครับเขาได้มาแค่2เหรียญเองนะครับนะ แล้วผมก็ขอเขามาได้มาเหรียญเดียวนะครับนะแล้วก็ FC แบ่งปันไปแล้วด้วยแล้วผมยังหาไม่ได้เลยตอนนี้นะ เอา ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อ ขวามือสุดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชนวนนี่คือชนวนมวลสารอาจารย์บอยท่าพระจันทร์นั่นเองนะครับนะที่ถ้าบูชาขึ้นคอก็ต้องประมาณนี้นะครับเนื้อชนวนเลยนะซ้ายมือจะเป็นลงยาแดงขอบน้ำเงินขวามือจะเป็นลงยาน้ำเงินขอบแดงนะครับนะ ชุดนี้ นี่ที่ได้รับความนิยมเพราะอะไรเพราะว่าผิวของเหรียญเขาเรียกขุดเหรียญขึ้นไป ก็คือเขาใช้อะไรแบบคล้ายๆว่าลงยาร้อนอ่ะบางๆทำให้พระมีความสวยงามนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ด้วยชนวนเนื้อเนี่ย บางองค์ก็จะเป็นผิวลุ้งก็มีบางองค์ก็จะออกผิวทองแดงก็มีนะครับนะเลือกดูเอาเนี่ยแบบนี้นะครับ เป็นบางองค์นะครับนะอันนี้เป็นเนื้อชนวน เป็นเนื้อชนวนนะครับเดี๋ยวผมชนวนอะไรเนี่ยผมก็จำชนวนหน้ากาก ชนวนหน้ากากอันปากกาตัวผมจำไม่ได้แล้วนะเป็นเนื้อชนวนแล้วกันเนื้อชนวนลงยานะครับนะ มีสองสีนะครับ ถัดมาฝั่งนี้นะครับนะ ชุดนี้ผมแบ่งปันที่เหรียญละ 1,500 บาทนะครับนะเนี่ยสวยๆสร้างจำนวนประมาณ 1,000 ถ้าจำไม่ผิด 1,699 เหรียญมั้งชุดนี้นะครับในประเทศไทยนะครับนะในสยามประเทศเนี่ยนะครับเหรียญอย่างเงี้ยมีแค่ 1,000 กว่าเหรียญนะครับเนี่ยทุกรายการเนี่ยนะครับนะแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับนะ สีเขียว เนื้ออันปาก้าลงยาสีเขียวขอบแดงอันนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆจะเห็น รอยขุดที่ผิวเหรียญชัดเจนเลยนะครับนะเห็นไหมครับ นี่ดู รอยขุดที่ผิวเหรียญนี่ชัดเจนเลยนะเขาเรียกว่าลงยาร้อนทำให้พระมีความสวยงาม เนี่ยครับ ผมจะเล่นเฉพาะลงยาร้อนเลยเน้นๆเก็บแบบนี้เลยนะครับนะ เขียวขอบแดงนะครับนะ ถัดมาก็จะเป็นนี่เลย อันนี้จะเป็นลงยาหนาๆนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนสร้างคนละโรงงานเปล่าไม่รู้นะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเพื่อนๆจะเห็นไหมความสวยเนี่ยลุ้งวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนี่เห็นไหมนี่ ลุ้งบางองค์ก็จะออกทองแดงอย่างเดียวบางองค์ก็จะออกลุ้งวิ้งวิ้งนะครับลงยาขาวขอบแดงอันนี้ก็สร้างน้อยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะผมไม่แน่ใจทำไมเขาทำหนาๆมาแบบนี้นะครับนะนี่อีกรายการนึงก็จะเป็นคู่นี้ นี่สร้างจำนวนน้อยเหมือนกันนะครับอันเนี้ยผมมีแค่อย่างละ1เหรียญเท่านั้นนะครับนะแต่ส่วนตัวผมชอบองค์นี้เพราะผิวเขาลุ้งดีนะครับนะนี่ เอาราคา 1,500 บาทเท่ากันนะครับนะหายากๆเลยอันนี้ผมได้มาแค่นี้จริงๆนะครับนะ ถัดมาเลยก็จะเป็นในโหมดของเนื้อนวโลหะนะครับนะ นวโลหะนี่มี FC ผมแบ่งไปหลายเหรียญและส่วนใหญ่นะ FC ผมที่มาแบ่งไปจะเป็นเนื้อนวะทั้งนั้นเลย มีแบ่งหน้ากากเงินไป2เหรียญแล้วก็พายเงินไปอีก2เหรียญมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ อันนี้เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับหน้ากากแปะลงไปนะนี่เลยนะครับ นวะแท้ๆเลยหน้ากากเงินนะครับสร้างพันกว่าเหรียญเท่ากับเหรียญลงยาเลยนะครับนะชุดนี้นะแล้วก็จะมีนี่นะครับขวามือก็จะเป็นเขาเรียกว่านวะพลายเงินนั่นเองนะเห็นไหมครับ ดูนะครับเป็นนวะพลายเงินนะครับก็จะเป็นจุดๆเต็มเลยนี่เลยนะครับ ราคาเท่ากันครับ 1,500 บาทนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวดูเหรียญซ้ายมือนะครับนะ ซ้ายมือเขาเรียกว่านวะ ผสมชนวนมวลสารนะครับนะก็คือผสมชนวนมวลสารของอาจารย์บอยท่าพระจันทร์นั่นเองครับเห็นไหมเหรียญเขาจะมีความกระดำกระด่างเพราะเขาผสมชนวนมวลสารนั่นเองนะนี่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ถัดมาเลยนะครับนะ จะเป็นเหรียญ สองอาจารย์นะครับนะ เหรียญสองอาจารย์เนี่ยบอกตรงๆเลยนะครับคือเขานิยมสุดเลยนะครับนะคือผมแบ่งพี่เขามาไม่ได้สักเหรียญเลยเขาไม่ได้ให้มาเลยแต่อันนี้ผมแกะมาจากลังลุ้นของผมเองนะครับนะผมได้เหรียญลงยามา1เหรียญนะครับนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวนะ ใน1กล่องของผมนะครับเนี่ยผมได้อันนี้มา1เหรียญอันนี้ก็แพงหน่อยนะครับนะ นี่นะครับ ลงยา คือผมไม่ได้ตามราคานะครับราคาบางรายการก็ขึ้นพุ่งไปสูง 2,000 3,000 แล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ไม่ได้ตามเขาเลยนะครับนะเอาเฉพาะเหรียญที่ผมชอบจริงๆเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับนะ นี่อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเหมือนจะเป็นเนื้อสตะโลหะผสมหน้ากาก ผสมชนวนหน้ากากอันปาก้านะครับนะ ผมมีอยู่2รายการนะครับนะนี่ หน้ากากอันปาก้ามีแค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ คู่นี้ผมเอาแบ่งปันแค่ 1,200 บาทก็พอนะครับผมได้มาแค่นี้แหละแล้วผมก็ไม่ได้สะสมด้วยนะถ้าสะสมผมจะเก็บเยอะๆเลยนะเอาแค่ 1,200 บาทมีแค่นี้นะครับนะ มีแค่2เหรียญนี่แหละ ถัดมานะครับก็จะเป็นโหมดของเนื้อสามกษัตริย์ซึ่งเป็นโหมดของยอดนิยมอีกรายการหนึ่งเลยนะครับนะ นี่นะครับ สวยที่สุดเลยก็จะเป็นนี่เลยนะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับนะ เนื้อสามกษัตริย์นะครับเขาจะเป็น เดี๋ยวผมดูก่อน ดูนะครับอันนี้มีเลขตองด้วยเพื่อนๆดูนี่ ผมแบ่งหมดนะครับสนใจรายการไหนแบ่งให้หมดไม่ได้กักเลย สามกษัตริย์ก็จะมีพื้นหน้ากับพื้นเงินนะครับเนี่ยอันเนี้ยผมมาได้ตอนแรกๆนะครับมี FC แบ่งไปหลายเหรียญแล้วเนี่ยนะครับนะ เนี่ยผมเอาแค่เหรียญละ 1,000 บาทนะครับชุดนี้นะนี่เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเป็น 1,200 บาทแล้วของเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับนะนี่นะครับ ถัดมาเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นในโหมดของเนื้อสามกษัตริย์จะมีคู่นี้นะครับนะ คู่นี้เขาเรียกเป็นเนื้อสี่กษัตริย์นะครับนะสี่กษัตริย์นี่สร้างน้อยที่สุดนะครับนะในโหมดเนื้อ บรรดาสองกษัตริย์สามกษัตริย์สี่กษัตริย์เนื้อสี่กษัตริย์จะสร้างอยู่1,000 กว่าเหรียญเท่ากับเนื้อนวโลหะแล้วก็เนื้อ ลงยานะครับ มีแค่นี้นะครับนะ อันเนี้ยเอาแค่ 1,200 บาทอันนี้เอา 1,200 บาทมีแค่นี้แหละ หมายเลขเบิ้ลด้วยนะครับ993ก็มีนะครับนะ แล้วถ้าผมจำราคาไม่ได้ราคาขึ้นวันต่อวันนะครับเดี๋ยวมาถามในหลายๆ EP มาราคาก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆนะบอกไว้ก่อนถ้าของหมดนี่ผมก็ไม่มีให้นะ เนื้อสามกษัตริย์เนี่ยผมเอาแค่ 1,000 บาทสี่กษัตริย์เอา 1,200 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อสองกษัตริย์มีมาแค่1เหรียญนะครับนะสองกษัตริย์ก็จะเป็นดำขอบทองนั่นเองนะอันนี้ก็เอา 1,000 บาท อันนี้ก็ พบเจอได้น้อยจริงๆนะครับนะไม่ค่อยมีของนะครับนะ ถัดมาก็จะเป็น นี่ในโหมดนี้ผมชอบมากๆเลยเพื่อนๆดูนี่ นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เนื้อทองแดงผิวรุ้งอันนี้เป็นหน้ากากนะครับนะเป็นหน้ากากทองทิพย์ขอบหน้ากากอันปาก้า นี่ก็ใช้แทนเนื้อนวะหน้ากากทองคำขอบเงินได้เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆนะแล้วผิวทองแดงลุ้งเนี่ยเขาจะเป็นวิ้งวิ้งแบบนี้นะครับบางเหรียญนี่ลุ้งทั้งเหรียญเลยนะครับนะนี่ขึ้นอยู่กับบางเหรียญนะครับ และคู่กันก็คือนี่นะครับเนื้อทองแดงผสมเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าชนวนหน้ากากอันปาก้าอ๋อเนื้อทองแดงผสมชนวนมวลสารนั่นเองนะครับหน้ากากอันปาก้าขอบอันปาก้าอันนี้ก็ใช้แทนเนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินขอบเงินได้เลยนี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้แบ่งปันที่ 1,200 บาทนะครับเพื่อนๆนะเนี่ย 1,200 บาท คัดสวยๆมาให้เลยนะครับช่วงนี้ยังมีของให้เลือกอยู่นะครับนะ แล้วก็จะเป็นเนื้อหน้ากากธรรมดาเห็นไหมครับอันนี้ไม่มีขอบเนาะไม่มีขอบอันนี้หน้ากาก อันปาก้าอันนี้หน้ากากกระไหลนาคเอาแค่ 1,000 บาทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเนื้อธรรมดานะครับเนื้อล่างๆเลย800 บาท ประมาณนี้นะครับ เอาหน้ากากบางรายการเนี่ยผมก็เอาแค่800 บาทนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเนื้อล่างสุดนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเอาแค่800 บาท ถ้าลืมไปก็ทักมาแล้วกันนะครับนะ ราคานะครับนะแล้วก็จะเป็น เนื้อกระไหลทองกับกระไหลนาคนะครับมันก็เหมือนเนื้อทองคำกับเนื้อนาคเลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่ใช้แทนเหรียญทองคำได้เลยนะครับเหรียญนี้นะครับนะนี่นะครับ เอาเหรียญละ800 บาท ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆนะประมาณนี้เลย ถ้าสนใจรายการไหนก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะ ก็ยังไง EP นี้นะครับนะต้องกราบขอบพระคุณนะครับนะ เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านเลยที่เข้ามานั่งรับชมเป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะครับนะถ้าสนใจรายการไหนเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ